เรื่อง นางตานี ตอนนั้นออกค่ายในโรงเรียนที่ต่างจังหวัด มีอยู่วันหนึ่งต้องใช้หยวกกล้วยมาทำงาน เลยวานให้เพื่อนไปตัดต้นกล้วยแถวๆหลังโรงเรียนให้หน่อย ตอนเย็นก็ขี่มอไซค์ออกไปข้างนอกค่ายกัน กว่าจะกลับก็ค่ำแล้ว ขากลับก็เข้าทางด้านข้างหลังโรงเรียน ไม่รู้อะไรดลใจให้เข้าทางนี้ เพราะปกติก็เข้าทางด้านหน้าโรงเรียนตลอด สองข้างทางนี้มืดมากมองอะไรไม่เห็นเลย อยู่ๆ เพื่อนที่เป็นคนขับรถก็ตะโกนเฮ้ย แล้วก็หักหลบไปด้านขวาจนมอไซค์ล้ม ตอนนั้นก็งงว่ามันจะหลบทำไม มันไม่เห็นมีอะไรเลยสักอย่าง ก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เพื่อนก็เงียบแล้วบอกว่าให้เข้าไปด้านหน้าโรงเรียนแทน ก็เลยคิดว่ามันต้องเห็นอะไรแน่ๆ พอกลับถึงค่ายก็เลยถามเพื่อนว่าเมื่อกี้เห็นอะไร มันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยสีเขียวยืนอยู่ข้างหน้า แล้วจู่ๆก็เหมือนมีเงาดำๆวิ่งตัดหน้า มันเลยตกใจ เลยหักหลบรถจนล้ม ตอนนั้นขนลุกมากจึงต้องรีบไปไหว้ขอขมาเขากัน